พร้อมเสิร์ฟนะครับ
พร้อมเสิร์ฟให้คุณปู่ค่ะ
มามามันสีมันสีลมมันสีบริกินมันสีบริกิน
<laughs> เดี๋ยวสิให้ต้อมน้อยเอาไปเสิร์ฟแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะมีแตงไหมนี่
แต่แกกินไม่ได้เคี้ยวไม่ได้
เขียมโอ้เพิ่นยำมาได้พี่น้องฟันเพิ่นกับบ่ค่อยมีนะคะอาหารกับ
บุ้ บุ้งเคยมีบุ้งจะเก็บเลยหรอไป
กินรสอ่อนๆนะคะกินอาหารจัดไม่ได้นะคะก็เลยทำอย่างนี้ให้นะคะ แล้วถ้าบ่ได้อีกมื้ออื่นก็จะ อาจจะเป็น ข้าวต้มข้าวยังไปนะคะ
วันข้าวต้มก็กินไปแล้ววันนี้ โอ้กินควายหมดเป็นหน่วยเลย แต่ฟูมือนะครับคุณปูกินแค่เครื่องเดียวนะครับกับเขากินบ่ได้ วันนี้กินเยอะนะครับเยอะมากนะครับข้าวผัดก็กินหลายข้าวมาแล้ว กล้วยก็กินหมดเป็นหน่วยเลยนะครับวันนี้ คุณปูกินข้าวเยอะมาก ถือว่ากินได้นะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ตับหน่อยพี่น้องสุภูทุกคนมือนี้พี่น้องนะครับมือเฮ็ดเวียกมือนี้นะครับแล้วคำมือตึ๊ดตื้อเลยนะผมพี่น้อง พากันกินข้าวกินน้ำกับสร้างกับสร้างกันก็ค่อยจะกลับบ้านกันพี่น้องเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำเลี้ยงทุกคาบด้วยนะครับพี่น้อง กลับไปญาติกันน้ำนะผมเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำกินอิ่มซ้ำซ้ำลานค่อยกลับบ้านนะผมพี่น้อง กะคุณปูนะผมตอนนี้กะ ยังไม่มีอะไรกินเพราะว่า อาหารนี่มันมันมาถึกไอ้ปากคุณปูอะไรกะไอ้มันรสจัดด้วยแล้วก็เป็นเนื้อ มันไม่สามารถกินแล้วก็ย่อยง่ายพี่น้องแล้ว นะครับก็เลยเห็นให้คุณปูใหม่นะผมจะสั่งตรงจากแม่ครัวนะผมไอ้โทรมานะผมเพิ่นก็อยากทั้งบ้านคือกันนะครับตอนนี้แม่ครัวก็สิเฮ็ดไอ้ผัดข้าวให้นะครับผม นะครับให้จากแม่ครัวมานะครับเฮ็ดทำเองให้ทุกอย่างนะครับผมเพราะว่า ไอ้ต่างคนต่างกินข้าวอยู่ตอนตอนนี้ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ไปดูกันนะผมผัดข้าวไปให้คุณปูก่อนกินนะครับผมแล้วคุณปูจะกินได้เยอะไหมนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ ไอ เร็วๆนี้นะผมพี่น้องว่าวันเสาร์นะครับวันเสาร์นี้จะนะครับก็จะพา เข้าคอร์สแล้วนะครับก็จะไปยังยังไอพาไปยังก็ วันเขาคอร์สพาไป ตรวจพี่น้องตรวจไอ ไอเฉพาะทางเลยนะครับพี่น้องวันเสาร์นะครับเพราะว่าหมอเปิดคลินิกวันเสาร์นะครับผมพี่น้องจะพาไปนะครับ เอ้ยพี่สาวนะผมจะพาไปนะครับตอนนี้ บุ้ยเรากินพี่น้องกำลังหาเรากินให้นะครับตอนนี้กำลังเตรียม ทำกับข้าวให้คุณปู่นะครับไปดูกันนะครับ แตนแตนแตนนะครับผมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นี่คือแม่ครัวของเราพี่น้องเฮ็ดเองเลยนะครับเพราะว่าทุกคนมันก็กินข้าวกินน้ำกันอยู่ข้างนอกพี่น้องเสียงดังนะครับกินข้าวกินน้ำตอนนี้นี่เลยจะลงมือทำเองพี่น้องนะครับนี่คือกุ๊กเก่านะครับพี่น้อง
พ่อแม่นเขาขาดเนาะ
เอออันนี้อันนี้กุ๊กเก่าพี่น้องเป็นกุ๊ก
กินก็บ่อยู่แม่กินข้าวอยู่
ใน
อาจจะต้อมน้อยเฮ็ดต้อมน้อยก็ เฮ็ดบ่เป็น
ทุกคนกินข้าวอยู่พี่น้องนะครับนี่เลยกินอิ่มแล้วก็จะทำให้คุณปู่กันก่อนนะครับ มาดูฝีมือเชฟเก่าพี่น้องเชฟเก่าอยู่จากไอ โรงแรมได้ได้พี่น้องนี่ตะกี้ตอมตอมหน่อยครับอันนี้ลุยไปกับเขา สัมมนาหรือว่า นะครับเป็นสัมมนาพี่น้องนะครับเป็นสัมมนาเฮ็ดอัน อบรมนะพี่น้องกับกับไอ้
อืม
กระทะอย่าเพิ่งอย่าอย่าดราม่าเด้อเพราะว่ากระทะนี้ก็เป็น ว่ามันดำมาอย่างนี้ครับพี่น้องนะครับ
กระทะเพิ่นควร
หัวเครื่องข่าตะไคร้พี่น้องนะครับมันกระดำเล็กน้อยนะครับ เสียงดัง เล็กน้อยพี่น้องเพราะว่า ตรงนี้เนาะ ต้นหอมอะไรมีไหม
อะไร
โรย
ไม่ใส่ก็ได้ เราใส่กระเทียมเจียวนะคะ ใส่หมูก็ได้ใส่ไก่ก็ได้เด้อพี่น้อง
ใส่ไข่นะครับพี่น้อง
ใส่ได้ตะไคร้นะคะ
ผัดข้าว
เพราะว่าพ่อกินลงไปเพิ่นเพิ่นจะอ้วกออก กินลงไปจะอ้วกออกเลยถ้าเป็นพวกหมูพวกไก่กระเพาะยังไม่รับก็เลยทำข้าวผัดใส่ไข่เป็นข้าวผัดไข่ให้กินนะคะ
มีซีอิ๊วไหม
อะไร
ซีอิ๊ว
ไม่ใส่ซีอิ๊วมันขิว
อ๋อ
เดี๋ยวปูกับขิว สูตรนี้ลุยไม่ใส่ซีอิ๊วค่ะ ใส่แต่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฟ้าเขียวนะคะ
ทอดไข่ดาวโปะหน้าไหม
แล้วแต่
เนาะ
กิน
น้อยไข่ดาวก็กินยากอีก
กินยากก็ซ้ำนี่ลา
มันแข็งเคี้ยวเคี้ยวไม่ได้ แค่นี้แหละ
เดี๋ยวดูนั้นไปดูนู่น
แล้วก็มีกล้วยมีอะไรอีกมีนมมีกล้วยให้กินอีกนะครับพี่น้องมีอาหารเสริมอีกนะครับอันนี้เป็นข้าวรองท้องไปก่อนนะครับ เพิ่นเกิดที่มีนมมีอย่างอีกเยอะนะครับ
คนไหนนะ เตรียมจานเพิ่น
โอ้ยคือหอม คือหอมเด้อ
นะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าง
มันสิพริกคอยประจับอันนี้มือนึงคอยจับอันนี้กระทะพริก หอมหอมหอม หอมอีดี ปิดเลยก็ว่าก็ได้มั้งนะครับพี่น้องเชฟกระทะเหล็ก โอ้ย คืออะไรอยู่บ่
เอาหันซิมอยู่ซิมกัน
อ๋อ บ่ซิมบ่อยู่นี่เชฟ
เอากับปรุงปรุงแหละก็จะมาซิมที่หลังก็สิเป็นยังครัวจะลกหน่อยนะคะ รสจืดๆซอฟต์ๆนะ
เอาถ้วยปะ เอาเลยจะเอาจะจะถ้วยปะ
ไม่คือไม่ทำรสจัดพ่อกินได้ไหม กลัวแกบอกไม่ไม่อะไร
เอามีมีน้ำปลาอยู่
ว่าอยากให้เพิ่นกินเข้มมันไหน เพราะว่าเป็นแค่ไตแค่บีไง
ช้อน ช้อนไหม
ไม่พอแล้ว
พร้อมเสิร์ฟนะครับ
พร้อมเสิร์ฟให้คุณปู่ค่ะ
มามามันสีมันสีลมมันสีบริกินมันสีบริกิน
<laughs> เดี๋ยวสิให้ต้อมน้อยเอาไปเสิร์ฟแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะมีแตงไหมนี่
แต่มันกินไม่ได้เคี้ยวไม่ได้
ยำโอ้เพิ่นยำไม่ได้พี่น้องฟันเพิ่นกับบ่ค่อยมีนะคะอาหารกับ
บ่ บ่เคยมีบ่จะเกมเลยหรอไป
กินรสอ่อนๆนะคะกินอาหารจัดไม่ได้นะคะก็เลยทำอย่างนี้ให้นะคะ แล้วถ้าบ่ได้อีกมื้ออื่นก็จะ อาจจะเป็น ข้าวต้มข้าวยังไปนะคะ
วันข้าวต้มก็กินไปแล้ววันนี้
ข้าวต้มกินตอนเช้าแล้วกลัวแกเบื่อไง
กิน กินตอนเที่ยงก็กินไปแล้ว แม่เขาจะไปอะไร
เฮ็ดเองพี่น้อง ตั้งแต่อันนี้มาเขาก็เคยเฮ็ดนี่แหละ ฮะ
มันไก่ปวดเออค่อยกระทิมัน
<laughs> ไปป้าไป ให้คุณปู่ชิม
นะครับโอเคครับเดี๋ยวพร้อมให้ เสิร์ฟนะพี่น้องก็มีกล้วยมีอย่างอีกคนกินส่วนมากคนกินกินกล้วยได้นะครับนะครับคุณปู่ก็ นี่พี่น้องนะครับ กินนะผม กินแล้วนะผมกินคุณปู่ เพิ่นก็สิกินเมื่อกี้พี่น้องกดบักโดนนึงมันบ่ได้กดไทย จนคุณปู่กินแล้ว โอ้ยคุณปู่ก็กินข้าวผัดนะครับตามนิลุยสั่งมานิลุยทำมาให้ เปาเปาเด้อฮอน นะครับ กินข้าวกับกล้วยพี่น้อง ก็จะมีกล้วยนะครับเซตกล้วยมาให้พี่น้องพี่น้องจะมีกล้วยกล้วย กล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้าสุกแบบหวานพี่น้องแล้วก็กล้วยหอม ครับกล้วยหอม อย่างดีพี่น้องให้กิน แล้วแต่มันเลือกกินกันกินนะแล้วแต่เลือกกินนะพี่น้องนะครับมื้อคาบเช้ากินกล้วยหอมคาบแลงกินกล้วย ข้าวเที่ยงกินกล้วยนี่พี่น้องนะครับก็จะมีนม ครับมีนมมีหยังเสริมนะครับพี่น้องเราเพื่อจะกินแล้วก็ไอ้น้ำเกลือแร่นะครับแก้เมื่อยนะครับ วันเสาร์นี้ก็จะมาจะพาไปอีกอยู่ไปตรวจคอมพิวเตอร์ไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วก็ไปหาหมอเฉพาะทางทางเรื่องท้องเรื่องไส้พี่น้องนะครับพาคุณปู่ไปอีกรอบหนึ่งอยู่นะครับ ให้ตรวจรายละเอียดพี่น้องเป็นยังเป็นยังการรักษาท่านนะครับ กลัวสงสัยเป็นนิ่วนะครับสงสัยเป็นนิ่วอยู่นะครับก็เลย เงียวคนนั้นแดงๆนะครับพี่น้อง เลยไปตรวจซองกล่องแบบเอ็กซเรย์เห็นหมดเลยเป็นยังไงยังไงก็ นะครับ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นเป็นอาการจังซี่นะครับไอ้คุณปูคุณปูพี่น้องนะครับเป็นมีอาการแบบคุณปูเลยกินไม่ได้ นะครับจนตัวเหลืองมือมือนี่มือตีนเพิ่นจนเหลืองจนซีดแล้วพี่น้อง ไปตรวจเบิ้งนะครับเป็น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 นิ่วนะครับเป็นนิ่ว สำหรับไอ้ไอ้คุณปู่พี่น้องนะครับเพิ่นก็เลยเลยแนะนำ อาการคุณปู่ก็เป็นคล้ายๆกันเลยนะครับพี่น้องก็เลยจะแนะนำไป หมอเฉพาะทางหมอนั้นนะครับเพิ่นเก่งนะครับแล้วก็ผ่าผ่าไม่มีรอยผ่าเลยเพราะว่าเพิ่นซองกล้องเอาพี่น้องนะครับ ยาสลบแล้วก็ซองกล้องตื่นขึ้นมาเอ้า เพิ่นเขาเห็นยังไงพ่อคือบ่อย่างนั้นแต่ว่าก้อนเหนียวซ้ำบักนาวพี่น้องก้อนขูรูตั้งอยู่ข้างนอกนะครับ เพิ่นกะ ไอ้มี เป็นมะเร็งน้ำนะครับเป็นมะเร็งน้ำนะครับเป็นไอ้มะเร็งระยะแรกน้ำนะครับสำหรับคนป่วยพี่น้องตอนนี้ผ่ามาหกปีแล้ว เป็นการก่อสร้างกับโมเสยอย่างนี้พี่น้องตอนนี้นะครับขออนุญาตพูดถึงนะครับพี่น้องยกตัวอย่างนะครับสำหรับพี่น้องอุบลแล้วก็วันเสาร์นี้พี่น้องก็จะจะพาไปตรงที่พาคุณปู่เพิ่นไปนะครับ เพิ่นเห็นใจแบบเป็นเพื่อนกันนั่นเนาะอาการคล้ายๆกันเลยนะครับเพิ่นก็สงสัยเป็นห่วงคุณปู่ แล้วก็พี่น้องก็ดูแลเราตลอดพี่น้องไปมาหาสู่กันพี่น้องนะครับขึ้นบ้านใหม่งานวันเกิดต้อมเพิ่นก็มานะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องอุบลนะครับ และการสิเฮ็ดเนี่ยแหละเพิ่นจะพาคุณปู่ไปรักษาหม่องนั่นหม่องนี่เพิ่นก็เป็นอาการคือกันนะครับกับกับคุณพ่อตอนนี้นะครับ ตอนนั้นคุณพ่ออันคุณปู่ของพี่น้องไป บักหลายหม่องพี่น้องจนมือเขียวตีนเขียวตีนซีดแล้วเพิ่น บ่พ้อโรคพี่น้องเป็นอาการไกลคุณพ่อเนี่ยนะครับ ก็เลยไปพ้อหม่องหม่องนั่นแหละพี่น้องเพิ่นดีเพิ่นเป็นโรงพยาบาลใหญ่โอ้ยเพิ่นเป็น หมอใหญ่จาก พุ่นละกรุงเทพน้องเพิ่นเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นนะครับพี่น้อง เพิ่นเก่งว่าซั่นเถอะนะนะครับ เลยจะพาคุณปู่ไปรักษาวันเสาร์นี้ก็เปิดเปิดเพิ่นเปิดคลินิกเสาร์อาทิตย์พี่น้อง เพราะว่าวันธรรมดาเพิ่นไปประจำอยู่อุดรนะครับเพิ่นเป็นหมอ เก่งทางพุ่นนะครับเพิ่นเขาดึงตัวไป เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็จะมามามาเปิดคลินิกเจ้าของเองนะครับ เป็นไปตรวจคอมพิวเตอร์พี่น้องเห็นเบิดเลยจากนั้นทันทีนะครับเขาจะ ตอนนี้คุณปู่ก็ยังกินข้าวแซ่บก็ยังกินข้าวหลายๆเนี่ยแต่ก็เห็นกินหน่อยๆนึง มื้อนี้เห็นกล้วยกินกล้วยกล้วยบักหลายนึง พอได้อยู่คุณปู่
อืมพอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
<coughs> พอได้อยู่
อ๋อครับ กินได้หลายกินได้หลาย กินข้าวกินนมกินนั่นซื้อเดี๋ยวเสื่อนแบดมาอีกอยู่ มันจะไปเรื่องมันนี้เขามาเฮ็ดแบดมัดมือพี่น้องนะครับยังไม่อาบน้ำเลยนะรอบหน่อยอะไรพี่น้องเฝ้าเฮ็ดน้ำคุณปูยังก่อนมึงที่สุดรอบหน่อยก็ท่านนี่ อาบน้ำเปื้อนขี้ตมเปื้อนโคลนอยู่พี่น้องนะครับยังไม่อาบน้ำ เดี๋ยวเฮ็ดอันไอ้คุณปูกินก่อนผมก็ไปอาบน้ำตอนนี้อยู่ข้างนอกเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำกันหมดแล้วนะครับ โอ้กินควายหมดเป็นหน่วยเลย แต่ฟูมือคนนะครับคุณปูกินแค่ครึ่งเดียวนะครับกับข้าวกินบ่ได้ วันนี้กินเยอะนะครับเยอะมากนะครับข้าวผัดก็กินหลายข้าวมาแล้ว กล้วยก็กินหมดเป็นหน่วยเลยนะครับวันนี้ คุณปูกินข้าวเยอะมาก ถือว่ากินได้นะครับผมพี่น้อง อาการจังไหนพอตอนนี้
เขาเป็น
ฮะ
และอาการ
บ่อันตอนแน่นท้องเจ็บท้องกันบ่ไทยหยังปกติแล้วบ่มองไทยออกแล้วบ่
ใช่แล้ว
ไทยออกแล้วแต่ว่าแน่นแน่นมองอันแน่นนั่งแน่นคือเก่าอยู่บ่
บ่ เบา เบาอยู่เลยล่ะ
เบาอยู่ ตอนเป็นเด็กแรกตอนนั้นตอนอยู่บ้านอเพียนนั่นหนักแห้งกันมาตอนนั้น
หนักแข้งแล้วเจ็บ ดันขึ้นดันขึ้น
อืม ตอนนี้ก็ยังมีอาการอันอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปพาไปตรวจแบบรายละเอียดคอมพิวเตอร์นะครับเอาอีกกว่าอีกวะ อ๋อ โอ้ โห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  ลูกสอง กล้วยหอมลูกสองเอากินกินกล้วยก็ได้บ่กินข้าวก็ได้ ปกติเพิ่นจะกินไหนบ่ค่อยได้พี่น้องนะครับ เหมือนคุณปู่พี่น้องเป๊ะเลยคุณมากินไหนมิตรหักออกหักออก บ่รับพี่น้องอันนี้จะกล้วยหอมก็สิมีกินหอมกินนั่นเนาะนะครับ มีกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอมพี่น้องคุณปู่กินข้าวได้เยอะมากวันนี้ ฝีมือลูกไผ่ นี่ลุยทำเองกับมือเพราะว่าแม่ตอบมันกับข้าวเฮ็ดกับเขาวโรยข้าวเฮ็ดกันกินเขาวกินน้ำข้างนอกข้างนอก นี่ลุยกินข้าวอิ่มก่อนก็เลยมากินก่อนนะครับ ขั้นจางก็ใส่น้ำปลาแต่ว่าบ่เฮ็ดเข้มบ่ได้เฮ็ดรสอันธรรมดาให้คนป่วยอันนี้น้ำปลาได้อพี่น้องเด้อเป็นน้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำอันนี้ คุณปู่กินข้าวได้เยอะมากวันนี้ภูมิใจมากพี่น้องกินข้าวหลาย โอ้ยลูกยังไปหางัวเดี๋ยวมื้ออื่นนี่เดียว คนที่กินข้าวบามบามแนวนี่ กูเทื่อเห็นกินคือตะเครื่องหน่วยพี่น้องนอนนะครับมื้อนี้เห็นนางเปิดประตูมาเห็นนางเลยนะครับ ปกติเพิ่นก็ว่าเห็นเพิ่นมันจะนอนนะครับ สีหน้าก็มีสีวันขึ้นแล้วพี่น้อง บ่เป็นมวยแล้ว โอเคนะครับผมพี่น้อง ครับผมนะครับวันนี้พามาดูคุณปู่พี่น้องนะครับนี่แหละคือความคืบหน้าของคุณปู่มื้อนี้นะครับผมขอบคุณทุกการเป็นห่วงนะครับขอบคุณการ ทุกการ ติดตามพี่น้องเป็นห่วงคุณปู่ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องนะครับตอนนี้คุณปู่ก็กินข้าวได้เยอะมากนะครับพี่น้อง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมน้อยและคุณปู่นะและครอบครัวนิลุยด้วยนะครับผมพี่น้องวันเสาร์นี้จะถึงนี้นะผมจะพาไปซองกองไปเป็นแบบเอ้ยเป็นซองตองเป็น คืออย่างว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับมันจะเห็นชัดเจนได้เลือดมองไหนน้ำมองไหนยังมองไหนมันจะเห็นแบบจังซี่เลยพี่น้องมันจะเป็นจุดดำเดิมมันจะเป็นชัดเจนเลยนะครับพี่น้องเป็นอย่างก็ การรักษาให้เร็วที่สุดนะครับเป็นห่วงคุณปู่ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผมพี่น้องขอบคุณคุณปู่วันนี้กินข้าวได้เยอะมากขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>